สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสา พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคม วันนี้เราจะมาพยากรณ์ราศีตุลคร่าวๆก็คือคนที่เกิดวันที่ สิบห้า ตุลาถึง สิบสี่ พฤศจิกา อันนี้ก็มั่วเล็กๆนะฮะ ขอบคุณ สถานที่สวยๆเหล่านี้ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำสำหรับวันนี้ตอกโรงยาอุทัยธานี ถ้ามีโอกาสเชิญชวนมาที่นี่นะครับ เปิดแค่วันเสาร์วันเดียว เสาร์เย็น เป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆอันหนึ่งครับสำหรับปักนี้ได้มีดาวย้ายทั้งหมดสามดวงก็คือดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็ดาวเสาร์ย้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชาวราศีตุล อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับด้วยเรื่องของ การงานของชาวราศีตุลดาวประจำตัวของชาวราศีตุลนั่นก็คือดาวศุกร์ตอนนี้ได้เข้าไปอยู่ในภพของการมรณะอาจจะมีอาการเจ็บป่วยอาจจะมีความติดติดขัดขัดเกิดขึ้นบ้างก็ขอให้ระมัดระวังตัวขอให้เตรียมตัวให้ดีละกันสำหรับช่วงสองอาทิตย์นี้ส่วนภาพอีกอันหนึ่งก็คือดาวพฤหัสได้ย้ายเข้ามาอยู่ในภพอริตั้งแต่สองเดือนที่แล้วก็คือเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้คอยจับตามองคอยกดดันอยู่ว่าชาวราศีตุลทำงานเป็นอย่างไรมีผลลัพธ์เป็นอย่างไร ครับข้อที่สามสำหรับชาวราศีตุลนั้นเรื่องการติดต่อเจรจาติดต่อสื่อสารทำงานเบื้องหลังหรือทำงานออนไลน์นั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเนื่องจากวิ่งเข้ามาในภพความสำเร็จส่วนข้อที่สี่เรื่องของคู่ค้าคู่เจรจาการงานจะมีมากขึ้นเนื่องจากดาวได้ประกบเป็นคู่กันฉะนั้นงานที่มีจะเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆส่วนไม่ใช่ว่าแค่งานประจำที่จะมีจะมีความรับผิดชอบเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมอีกฉะนั้นช่วงสองอาทิตย์นี้ชาวราศีตุลงานเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากเหลือเกินก็ควรเตรียมตัวจัดสรรเวลาให้ถูกต้อง ส่วนการเงินของชาวราศีตุลปักนี้เนื่องจากดาวศุกร์ได้ตำแหน่งดีที่ดีฉะนั้นการเงินไหลเข้ามาอยู่ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องส่วนภพลาภผลก็ยังคงดีอยู่เช่นกันฉะนั้นสองอาทิตย์นี้ชาวราศีตุลไม่ได้มีเรื่องกังวลอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินส่วนเรื่อง รายได้ที่จะมาจากคู่ค้านั้นสองอาทิตย์นี้ทำได้ดีมากสำหรับชาวราศีตุลครับ ครับส่วนเรื่องความรักของชาวราศีตุลนั้นสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะตอบว่าเกื้อหนุนช่วยเหลือกันได้ดีเนื่องจากโยงเข้ามาจากในภพของความสำเร็จได้การท่องเที่ยวได้ดังนั้นอาจจะมีเกณฑ์ออกไปเดินทางท่องเที่ยวกันปลายเดือนอาจจะมีลักษณะช่วยเหลือกันสร้างลาภสร้างผลขึ้นมาได้ส่วนคนโสดชาวราศีตุลนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาเหมือนกันอาจจะมา มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาจากการทำงาน อาจจะพบเจอและปิ๊งกันในการทำงานเกิดขึ้นได้งั้นขอให้โชคดีนะครับสำหรับชาวราศีตุลสำหรับเกณฑ์โชคลาภของชาวราศีตุลนั้นปักหลังนี่ดูท่าจะเหมาะสำหรับการลงทุนสำหรับการเสี่ยงทาย เนื่องจากดาวพุธและดาวอาทิตย์ประกบกันอยู่ด้วยกัน ฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะเพื่อนๆอาจจะเอ้ยเลขตัวนี้น่าทาย เลขตัวนี้น่าเสี่ยง มีโอกาสได้จากเพื่อนฝูงเป็นไปได้ครับ ครับ ส่วนเรื่องสุขภาพนั้นก็ขอให้ระมัดระวังการทำอะไรเร็วเกินไป จะมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุได้ เกณฑ์หกล้ม ฉะนั้นขอให้ชาวราศีตุลต้องระวัง ส่วนอีกอันนึงก็คือเรื่องของผิวหนัง อาจจะมีโรคของภูมิแพ้เกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีตุลครับ และนี่คือภาพรวมของชาวราศีตุลปักหลังเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีเกณฑ์ต่างๆที่ผมบอกไปว่ามีเกณฑ์เหล่านี้จะเกิดขึ้น ก็ขอให้ชาวราศีตุลโชคดีครับ และก็เตรียมแผนการแก้ปัญหาเอาไว้ ขอบคุณสำหรับการเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครั้งนี้ ตรอกโรงยา อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ในการเป็นกำลังใจให้ทีมงานและผมทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านชมอีกตลอดไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม